กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พอเที่ยงเดินทางมาหา คุณยาย270อีกครั้งหนึ่งเนาะครับนะท่านผู้ชมเนาะพอดีพอเที่ยงว่าจะส่วนป้าแมวไปเอาสูตรหวยคำนวณ ของลุงกอดครับผมลุงกอด สูตรพันล้านโอ้ยก็สิบอกเกินไปเนาะครับลุงกอดสูตร หวยคำนวณซึ่งเป็น เลขวิ่งนี่มักจะตรงเป๊ะๆครับของลุงกอดจังว่าได้หลุดจัก หลุดประมาณงวดหนึงมั้งที่ผ่านมาเนาะหนูบ้านงวดแต่งวดนึงหันกับเขาครับท่านผู้ชมเป็นตัวเลขวิ่ง ฉะนั้นแล้วมื้อนี้ก็พอดีมาเจอกันอยู่ที่บ้านของคุณยาย270พอเที่ยงก็เลยจะถือโอกาสนี้ไปสอบถามเอาไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องว่างวดนี้ลุงก๊อตให้วิ่งตัวใดจับคู่ให้ตัวใดตัวเด็ดๆก็ลองไปฟังไปเบิ่งน้ำกันนะครับท่านผู้ชมเนาะพอดีเจอกันอยู่นี่เลยพอดีเลยครับไปก่อนที่อันนี้ก็จะเจอกันเป็นอย่างนั้นหรอกครับเพราะว่าลุงก๊อตได้โทร ให้ป้าแมวโทรไปบอกพอเที่ยงว่ามื้อนี้สิไปจุดธูปเสี่ยงทายขอนำพ่อปู่นาคาเทพสิทธิ์ก็เลยได้มาเจอกันพอดีครับมาเจอกันอยู่จุดๆตรงนี้เนาะไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเบิ่งเอาสูตรลุงก๊อตก่อนครับที่จะไปจุดกับขอนำปู่ใหญ่นาคาเทพสิทธิ์เนาะครับเนาะ ครับกราบสวัสดีครับลุงก๊อตสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ <chuckles> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
FC เพิ่นไขมาถามกับลุงก๊อตอันเลขวิ่ง ได้ตัวไหนเนาะงวดนี้ บอก FC เนี่ย งวดก่อนลุงก๊อตให้วิ่งตัวไหนของงวดก่อนนี่
สองกับหยัง
2 กับ 5บ่
สองกับห้าบ่เออ
แม่นบ่แม่น2กับ5บ่
แม่นอยู่บ่ลืมคือกันในนี่ก็ได้แต่ว่าไปเข้าสอง
เลขหลายตัวหลาย
เออแม่นอยู่ละสองกับ
<laughs>
หาเลขอยู่หลายหม้องจำบ่ค่อยได้
ห้าน่ะ เออ
แต่ว่า2ก็ถือว่ามันก็ถือว่าเขาได้เนาะแต่มันอยู่หลักร้อยเนาะมันอยู่หลักร้อย
มันมาอยู่หลักร้อย เออในวันที่หนึ่ง
ครับมันบ่แม่นหลักหน่วยหลักสิบเนาะ
อืม แต่ว่า
แต่ว่า
งวดนี้สิเป็นจังไดบุนี่
<laughs> เป็นจังได
เออเข้าทั้งสองว่าจัก
โอ้มันจะเข้าทั้งสองบ่งวดนี่
เออ
เอา
เดี๋ยวถามก่อนค่ะลุงก๊อตงวดนี้ที่ลุงก๊อตเฮ็ดออกมานี่มั่นใจส่ำใดคะ
โอ้งวดนี้
100% เนี่ย
มั่นใจอยู่90%เด้องวดนี้
อ๋อเป็น
ก็ฟังแต่ว่าเขาทั้งสองเนี่ยเป็นอย่างนี้ว่าสิมาทั้งสองเนี่ยวะ
เออ เออ
<laughs>
มั่นใจอยู่งวดนี้
มีความฝันหรือบ่ลุงก๊อต
ว่าความฝันนี่ ว่ามันฝัน เที่ยวนั้นที่มาถ่ายคลิปอยู่นี่ฝันว่า ไอ้อีหยังไปแห่อีหยังไอ้งวดนั้นมันออกหยังเลข จำบ่ได้มันโดนน่ะเนาะที่มาถ่ายคลิปที่ฝันว่าผู้หญิงมาหาสองคนที่เอิ้นอยู่รถนั่นน่ะ
ครับ โอ้งวดนั้นถืออยู่ได้งวดนั้นฝันถือได้
เออบ่
แม่นฝันถืออยู่งวดนั้น
แต่ว่า งวดนี้ก็ฝันว่าเขาเจ้ามาขออยู่นำ ผู้หญิงสองคน
ผู้หญิงคือเก่า
แม่น
ห่วยขึ้นมาดูแท้เนาะ
บัดนี้อันผู้หนึ่งนั่นคือจังมีเด็กน้อยมานำ
อืม
มาก็ว่าโอ้ยมันบ่มีหม่องนอนเนาะนอนนำกันนี่ล่ะก็ว่า <laughs> ก็นอนอยู่แบบว่าก็เขาก็นอนนี่เนาะผมก็นอนนี่ผู้หนึ่งก็นอนนี่เด็กน้อยน่ะมันสินอนอยู่วางกลาง
โอ้นอนเลี้ยงกันอยู่แต่เล็กน้อยขันกลาง
นอนเลี้ยงกันอยู่แม่น
อ๋อ
เอ้าฝันแปลกๆคือกันตัวนี่ว่า แต่อีตอนนั้นมันเลขจักมันออกตัวไหนเนาะมันโดนมานานน่ะก็จำบ่ได้มันเกี่ยวแก่กับ8อยู่เด้เนาะ
มันประมาณ 4 งวดแต่ว่าหันถือกอยู่งวดนั้น
บ่
ผมได้จำความฝันลุงกอดได้อยู่ว่ามันเข่าอยู่
ครับแต่ว่าผมเราบ่ค่อยได้จำนะก็
ครับ
<laughs> เฮ็ดแล้วแต่ละงวดก็แล้วไปเลยบ่ได้จำ
<laughs> ยังเป็นเปียกอยู่
แต่ว่างวดนี้ก็ฝันจังซี่ล่ะ
งวดนี้ก็คือฝันว่ามีแม่หญิงสองคนมานอนนำแต่ว่าแม่หญิงอีกคนหนึ่งนี่มีลูกมานำ
แม่น มีลูกมานำลูกกะ
เป็นลักษณะเป็นคือเจ้าที่บ่เนี่ยนี่เป็นจังไดลุงกอดที่ว่ามาขออยู่นำอยู่เรื่อยๆนี่
จังว่าที่อันผู้หนึ่งขาวผู้หนึ่งดำมา
อืม
ก็คนผู้หนึ่งนั่นหูจักเด้ บัดนี้อันผู้เด็กน้อยนั่นบ่ฮู้จักกับผู้หนึ่งนั่นมามันก็บ่ฮู้จัก
ก็แสดงว่างวดนี้เลขลุงกอดต้องเข้าอีกแสดงว่าแนวนี้เนาะเพราะว่างวดนั้นก็ฝันเห็นเพิ่นก็ปรากฏว่างวดเลขเพิ่นเข้าคือกันครับงวดนั้น
ขึ้น ก็ขึ้นไปฝันขึ้นพอเที่ยงมานะว่าสิเอาคลิปนำนะแต่ว่าก็เลยบ่ว่างบ่มื้อนั้นก็เลยไปนะก็กลางคืนมาก็ฝัน
ครับ
การแต่งตัวที่ว่าเพิ่นมาหานี่เป็นแต่งตัวจั่งใด
ธรรมดาบ่หรือแม่นใส่ชุดไทย
ธรรมดาใส่สินใส่ผ้าถุงเขาธรรมดานี่ล่ะ
อ๋อ
เป็นคนพื้นบ้านนี่ล่ะธรรมดานี่ล่ะ
คนพื้นบ้านเฮานี่ แต่ว่าเห็นหลายเทื่อวันซะ
เห็นหลายเถื่อ บัดนี้คืนรุ่นมาอีกก็ฝันติดต่อกัน2คืนเลย
ฝันเกี่ยวกับเพิ่นนี่
บ่คืนรุ่นมาอีกเป็นผู้ชายร่างสีดำๆใหญ่ๆเนาะ
แบบว่าฝันต่ออีก
บ่
อันแม่น
ต่อขึ้นต่อขึ้น
จากมือนั้นมาอีก คืนรุ่นมาฝันอีกนะ เอ้า มาฝันจังได๋เนาะ
เป็นเจ้าที่บ่ฮะกำลังใหญ่ๆนี่เนาะ
คนร่างใหญ่ๆดำๆเนาะ จังว่าเป็นคนเจ้าที่วันนี้คนผู้นั้น ก็เคยหูจักอยู่ได้
เอาเคยหูจักอีก
หรือเบิ่งคลิปเขาดูบ่
<laughs>
คนพี่บูลนี่นะ
อ๋อ
ไอ้ อันนี้นะไอ้ อีหยังล่ะ
เจ้านี่บ่
จอนนี่นี่นะ
เจ้านี่มือบาป
คนอันคล้ายๆจอนนี่ว่ามันจอนนี่เพิ่นโทรศัพท์เด้
<laughs> อ๋อ
อันแต่ว่าอยู่ไกลกันอยู่ห่างกันประมาณจัก4เมตร5เมตรนี่แหละ เพิ่นก็โทรศัพท์เนาะเพิ่นนั่นก็สิมาเล่นน้ำนี่แหละ
ครับ
คนก็ใส่กางเกงขาสั้น ร่างดำสักลายคือกันบ่แม่นปานหุ่นเดียวกับจอนนี่นะคนคือกัน
อืม อ๋อ
<laughs> เหมือนมือปราบจอนนี่ว่าเพิ่นก็โทรศัพท์เนาะ แต่ว่า ผมได้ยินพ่อหวำนี่แหละ
ครับ
ได้ยินเพิ่นเว้าตอนแรกๆน่ะคือจังว่า เพิ่นโทรศัพท์กันคือจังโทรศัพท์กันเรื่องเด็กกันนะ
อ๋อ
ได้ยินว่า
ว่าตัวใดบัดนี้เพิ่นบอกตัวใด
ก็ได้ยินที่แรกนั่นว่าอันเพิ่นโทรมาหากันเนาะว่า อันหยัง5995หรือว่าอิหยังนี่ล่ะบัดนี้
5995
แม่นบัดได้ยินพ่อหวำตัวนั้นมันบ่ชัดเจน
ครับ
บัดนี้ ตัวที่สอง เพิ่นก็โทรมาอันเพิ่นก็แรงได้ตัวไหนอีกแน่เพิ่นว่าเพิ่นโทรมาโทรศัพท์บัดนี้ว่า โอ้ย9779เพิ่นนะ เพิ่นเว้านะคือจังจอนนี่นะเป็นคนแปลกจังว่าคือเคยเบิ่งคลิปแล้วมือปราบหลายบ่
อ๋อ ที่แรกนั้น
ที่แรกนี่ตัวใดนะคะ
หาเก้าเก้าหานี่บ่ซัดปานใด
บ่ชัด
59
แต่ว่า79กับ7นี่ซัดแห้ง
ได้ยินแต่ลงว่าเก่าหานั่นได้ยินพ่อมัมนี่พ่อไว้ป้ลายหางนี่นะ
โอ เอาฟังเอาเด้อครับท่านผู้ชมเด้ออันนี้มันก็เป็นความฝันเนาะ
บัดนี้ ตัวรุ่นมานี่ชัดเจนเลยได้ยินจนได้ฟังพะ บัดนี้เลขผมเกียงไว้เลขวิ่งเนาะ
ครับเอาให้เบิ่งแน่
มันก็มีเกตเดี๋ยวมันก็มีเกตกับเก่านะ
มี7กับ9
บัดนี้จอนนี่นั่นที่เราโทรศัพท์นั่นพะ ไอ้เลข7997บ้ามันบ่มาน้ำกันนะผมว่านะเด็กผมเก่งแต่ 79 เกตกับเก่าเนาะ
โอ้ เลขลุงก๊อตให้วิ่งนี่สิแสดงว่าให้วิ่ง7กับ9 เห็นบ่งวดนี่โอ้
เกตกับเก่า บัดนี้อันบ้า มันสิมาน้ำกันบ่เหตุเด็กนี่อันไหนมันคือบ่ค่อยมาน้ำกันจักเทื่อบัดเขาโทรมาเขาคือว่า 9779 แต่ว่า
มาบอก มาบอกสัตว์บัดนี้เนาะ
ครับแต่ว่าผมก็เลยว่ากูสิซื้อ98ดอกผม
ว่าอย่าว่าเด้อตอน
บ่ซื้อ97ดอกว่าแต่ในความฝันน่ะ
ผมมาถ่ายใหม่ๆน่ะลุงก๊อตกันมันยังมานํกันอยู่น่ะนี่เห็นบ่
บ่ในความฝันน่ะนะว่าคุยซื้อ98ดอกว่าซั่น
โอ้โห เอามาเบิ่งเอาเบิ่งบัดนี้เอาสูตรมาเบิ่ง
ว่า โอ้ยเขียนได้เขียนเอาใหม่เดี๋ยวมันเขียนมุนหลาย
นี่น้องไอ้เขียนอยู่
อยู่ไสดอก จักอยู่ใบได้แน่
หาเก่าของเรา
เอาพอเที่ยงสีอ่านให้ฟังเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
73 เก่า
สูตรของลุงก๊อตงวดนี้งวดของวันที่16สิงหาคมพ.ศ. 2564ลุงก๊อตบอกว่าให้วิ่ง7กับวิ่ง9โมแน่ครับ7กับ9อาจจะมาทั้งคู่เลยครับอาจจะมาทั้งคู่7อาจจะมาล่างหรือว่ามาบน9อาจจะมาล่างหรือมาบนจังซี่นะครับท่านผู้ชมคล้ายๆว่าลุงก๊อตว่าขันมาน้ำกันนั่นก็บ่แม่นว่าอาจจะเป็น7 9 9 7จังซี่กะลุงก๊อตบอกว่ามันมายาก ขันเพิ่นจับคู่กับเพิ่นเฮ็ดได้ แต่ว่าก็เคยมีอยู่ครับพอเที่ยงเคยเห็นอยู่
แต่ว่าก็อาจจะ
มาเป็นคู่เลยแบบว่าจับคู่กันมาเลยแมน
ลองเสี่ยงเบิ่งก็ได้
งวดนี้เสี่ยงเมืองน้ำก็ได้
เนาะลุงก๊อตเนาะเพราะ
7997
7997
ว่าอย่างที่
เพราะว่ามัน
มีคนโทรมาบอกเนาะ
ประกอบกับความฝันนั่นนะ
<laughs> มีคนโทรมาบอกอย่างดีเด้ครับแต่ผู้ชมบ่แม่นธรรมดาเด้ครับโทรมาบอกอย่างดี7997
วิ่งสองรองหนึ่งเนาะลุง
เอาครับผมเดี๋ยวพอเที่ยงจะอ่านให้ฟังเนาะ
แม่น
วิ่ง7กับวิ่ง9เด่นให้เด่นหลัก7ครับผมเป็น7 2 7 5 7 8 7 3 7 2 7 5 7 8 7 3นี่คือหลัก7ครับผม แต่ลุงก๊อตจะบ่ได้ว่าเป็นบนเป็นล่างครับก็คือ จะให้เป็นหลักไผหลักมั่นครับยังวิ่ง9นี่ก็ให้เป็น98 95 91 92 98 95 91 92เลขลุงก๊อตจะมีแค่นี้ครับ กาตามที่สุดลุงก๊อตก็มักจะจับจังสี่ละครับท่านผู้ชมอาจจะบ่คือสูตรของคนอื่นเนาะ ถ้าลุงก๊อตว่ามี7ก็มี9เลขมันก็จะมีอยู่ในหลักของตัวที่เพิ่นว่าจับคู่ให้ก็จะเป็นหลักของหลักเก้าหรือว่าหลัก7จังสี่ละครับแม่นี่ดีตามที่ประเทศไทยทำกับลุงก๊อตมา ก็ลองเบิ่งครับท่านผู้ชมยังงวดที่ผ่านมานี่เลขวิ่งของลุงก๊อตก็ยังเข่าถือว่าเข่าครับแต่ว่าอยู่หลักร้อยอยู่หลักร้อยเนาะ261ลุงก๊อตให้2กับ5ก็ถือว่าเข่าตัวหนึ่ง
เลขอันเลขสองตัวนี้สำหรับที่ลุงก๊อตจับคู่มานี่ลุงก๊อตมักตัวใดคะ
จับให้ยะคูเนี่ยเอาขีดให้ยะคูเนี่ยใส่ปากกาแดง
อัดตัวที่ลุงก๊อตมักเลยค่ะ
สีลุงก๊อตมัก เอาให้เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมจักคูเนี่ย
หันไปหาลุงก๊อตก็ได้ค่ะ
เจ้าของสูตรต้องหูจักเอาไปรวดลุงก๊อตเอาหันไปสักทีก็ได้
หลักเก่านี่สิ
เอาอันละลักเก้าลักเจ็ดเอามาชุดใด
มัก91กับ98
91 98 73 75โอ้
สี่ชุดนี้คือเน้นๆเลยแม่นบ่คะ
แม่น
สำหรับตัวที่ลุงก๊อตมักเนาะค่ะ
เป็น 91ครับ
นี่ละมักตัวนี้ละ
91 98เนาะแต่ว่าพอเที่ยงนี่เห็นมาแห้งเด้อ95นี่ท่านผู้ชม <laughs> ว่าแม่นบ่
73ของปู่น่ะ
ยังพอเที่ยงเดินทางไปหาคือกันครับเพราะว่าจะอยู่น้ำเจ้าแม่ตะเคียนหรือว่าปู่อำเภอเดชให้ก็จะมีครับ
เพิ่นเน้น 73เน้น
5995นี่เนาะ แม่นบ่
แม่น
ปู่อำเภอเดชน่ะบ่โอ้
แม่น เน้น73
ตัวเดียวกันเนาะ แต่ว่าปู่อำเภอเดชเพิ่นบ่ได้วิ่ง7ได้เพิ่นวิ่ง3กับ 0วันนี้
อ๋อ
สาม
แต่ว่าเพิ่นเน้น73คือกันแม่น
แต่ว่ารู้สึกว่า
7 กับ9นี่เพิ่นก็มักอยู่แต่ว่าเพิ่นสิเอา
เลขสูตรปู่อำเภอเดชกับสูตรลุงก๊อตนี่คล้ายๆกัน
ตัววิ่ง
แม่น
อืม
คล้ายๆกันอยู่
เพิ่นได้ตัวใดอำเภอเดชตัววิ่งเพิ่น
วิ่ง0กับ3ครับ
0กับ3
แม่นแต่ว่าเพิ่นก็มีจับคู่คุณลุงกรได้7 3ก็มี
โอ้คันแม่น0เนาะมากอะ
ใส่จังไหน
เป็น70ก็อาจจะเป็นได้เนาะ
70จังซี่บ่
แม่น คันใส่0นั่นนะคัน 0เนาะมาหมายถึงว่าคัน0กับ5แล้วเพราะว่าเกียรหาอยู่นี่ก็มีแหละเนาะ
7 ครับ
คันเรามักหานะมีเกียรหานะ
อืม
แต่ว่ากับสูตรไผสูตรนั่นคือว่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
อืม
ก็เบิ่งเอาครับเพื่อว่าท่านผู้ชมอาจจะชื่นชอบสูตรของลุงก๊อตก็ได้ เพราะว่ายังเลขวิ่งนี่ก็ยังพอเที่ยงบอกล่ะครับ
ก็มี8 หางนี่ละ
ถ้า 24งวดนี่ผิดบ่เกิน 7-8 งวดครับ ก็เขาอยู่ประมาณ16-17 งวดต่อวีคโอ้ต่อปีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะถือว่าเขาหลายกว่าหลุดครับผมเนาะ ยังงวดที่ผ่านมาก็ยังถือว่าเขา วิ่ง7กับ9แต่ว่าขันจะเน้นจากวิ่งตัวเดียวก็ให้เด่นเป็น7ครับผม ถ้าจับคู่ให้ก็เป็น7 2 7 5 7 8 7 3ก็เน้นให้ก็คือ7 3กับ7 5ครับผมหลัก7แต่ว่าหลัก9วิ่ง9นี่ก็ให้เป็น98 95 91 92ลุงก๊อตก็บอกว่าตัวมักก็คือ91กับ98เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าให้ท่านผู้ชมทุกท่านให้เบิ่งยังมีสติเด้อครับให้เบิ่งยังมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็คือว่าล่ะครับมันก็ให้แค่เป็นแนวทางของลุงก๊อตเนาะ
แม่น
โอ้ยขันลุงก๊อตหูจักอีหลีว่ามันตัวนี้ลาสิออกว่าซั่นห่วยขายทีทุ่มหมดนะลุงเนาะ
ให้เป็นแนวทาง ขายงัวขายควายอันมาซื้อขายหายขายควาย
จงไว้แต่เมียไปหาเขาให้กิน
แม่น
เมียขายบ่ได้ครับท่านผู้ชมเพราะว่าผมมีผู้หาเขาให้กิน
แต่ว่ามันก็เป็นแนวทางนี่ล่ะ
ครับเป็นแนวทางครับเป็นแนวทาง
เพราะว่า มันก็เฮ็ดมานานน่ะเนาะเลขก็ได้ก็ บ่แม่นตั้งแต่พ.ศ. 30พุ่น
ครับมันก็มีบ้างนะเนาะลุงเนาะเที่ยวเขาก็มีแม่นบ่เนาะ
แต่นี่ก็ แม่นส่วนมาก
จับคู่ให้เขาก็มีแม่นบ่ล่ะทั้งเที่ยวก็วิ่งก็เขาแม่นบ่ล่ะเนาะ
ก็เข้าน่ะหลายกว่าหลุด แม่น
อ้าว
เข้าหลายกว่าหลุด
อืม
ก็หวังว่าคงจะถูกอกถูกใจท่านผู้ชมหลายๆท่านเนาะครับเนาะตัวเลขก็บ่แน่เด้ครับ อาจจะท่านผู้ชมอาจจะถืออกถือใจตัวที่วงลุงกอบนั้นวงกลมให้ก็เป็นไปได้ฉะนั้นแล้ว พอเที่ยงก็ให้แค่เป็นแนวทางคือลุงกอดว่าล่ะครับฝากแค่เป็นแนวทางของงวดวันที่16สิงหาคมพ.ศ. 2564ครับผมสุดท้ายในพอเที่ยงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม เข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดา channel ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความโชคดีเด้อครับ บ่ว่าจะเดินทางไปทางใดก็ให้ห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บเนาะสุขภาพแข็งแรงกันสู่ทุกคนโชคดีมีตังใช้กันทุกๆคนทุกๆงวดนะครับไปละครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับลุงกอดขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณครับ เป็นสูตรครับเป็นสูตร ก่อนเขาจะเดินทางไปหาปู่ใหญ่หน้าค่าเทพสิทธิ์725กับลุงกอดนี่แหละครับเป็นคนจุด3ตัวตรงๆเนาะแต่งวดนึงหันมันสับสน <laughs> ว่าหักดูหลาย